สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ก็ดูสภาพที่นอนน้องนะคะ เละเทะหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เละเทะหมดเลยนะคะ แฉะหมดเลยนะคะ แถวนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งพาน้องออกไปอยู่ข้างนอกนะ ไปอยู่ป่า ไปอยู่ให้เราปรับสถานที่นะคะ ดูนะคะ ตรงนี้แฉะหมดเลยนะคะ มีบ่อน้ำ ก็พ่อควานก็ต้องเข็นดินนะคะ ไปหาเข็นดินทรายนะคะ เข็นดินทรายมาใส่ให้กับน้องนะคะ ดินทรายที่ที่ที่เราไว้ทำบ้านให้น้องแหละนะคะ เข็นมาใส่ให้น้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ คือตัวปัญหา <laughs> ตัวปัญหาคือกองนี้แหละนะคะ ตัวปัญหาคือกองนี้แหละ ดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวอยู่ตรงนี้นะคะ มาให้ดูที่หลับที่นอนของน้องนะ ดูที่หลับที่นอนของน้องแฉะหมดเลยนะคะ พอควานทนไม่ได้ก็ต้องหาดินทรายมาใส่ให้น้องนะคะ ไว้ยืนไว้นอนนะคะ ตอนนี้ พ่อควาน กำลังเข็นดินใส่นะคะ เข็นดินมาใส่นะคะ นี่แหละ ภารกิจหลังฝนตกนะ <laughs> โอ้ย จะได้กี่เที่ยวเนาะวันนี้นะคะ คนขับรถพ่วงจะได้กี่เที่ยววันนี้ ก็ดูสภาพนะคะ ที่นอนของน้องนะคะ มีหลักเดียวนะ ตรงนี้มีหลักเดียว เพราะว่าตรงนั้นก็ สร้างบ้านให้กับน้องอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีก็เลยเข้าไปอยู่ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็เลย ให้น้องอยู่ตรงนี้ประจำนะคะ จะได้กี่เที่ยวกันวันนี้ ห้าแล้ว <laughs> ได้ไปแล้วห้าเที่ยวนะคะ ดูไปแล้วไม่ใช่จะหมดกองนี้เหรอ <laughs> น่าจะหมดกองนี้แหละ น่าจะหมดกองนี้แหละนะคะ
น้องนายนิ่งน้องนาย
เหนื่อยไหม เหนื่อยอยู่นะ <laughs> พูดไม่ออกเลยนะคะ ค่อนข้างเป็นงานที่สบาย สบายคนนั่งดูนะ ก็กองดินทรายตรงนี้ก็ที่เราสั่งมาทำบ้านให้กับน้องแหละนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ยังไม่ได้ทำก็เลยเข็นใส่ให้น้องนอนก่อนนะคะ ให้น้องได้ ได้ได้ยืน ได้ยืนแหละนะคะ ตอนนี้ก็เข็นดินทรายเข้าเข้าที่ที่นอนน้องนะ ที่หลักน้องนะคะ
บ้านยังไม่เสร็จ เอารถไถมาดันให้ก็ไม่ได้
บ้านก็ยังไม่เสร็จสักที บ้านก็ยังไม่เสร็จนะคะ บ้านก็ยังไม่เสร็จนะคะ รถไถมาดันให้ไม่ได้นะ ก็เลยเข้าไปอยู่ไม่ได้ด้วย ตอนนี้ก็ต้องเข็นดินใส่ไปก่อนนะ ใส่ให้น้องยืนไปก่อนนะคะ เพราะว่าแฉะมากเลยนะคะ
โอ้จะตกอีกคน
น่าจะตกทั้งวันนะ ฝนน่าจะตกทั้งวันนะคะ ดูไปแล้ว น่าจะตกทั้งวันเลยนะคะ ดูสภาพที่นอนน้อง เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนนะคะ สงสัยจะไปแอบนอนอยู่ที่ป่าแล้วนะคะ ที่ป่าก็ไม่ค่อยแฉะขนาดนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นดินดินแข็งแล้ว
ไม่
ดินแข็งแล้ว
ป่ามันไม่แฉะหรอกครับเพราะว่าไม่มีที่ กว้าง ลองเดินได้สะดวก
ที่ ที่ป่าก็เนาะ กว้างมัดมัดยาว แต่ไปอยู่แต่ไปอยู่ที่ป่าทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ได้เนาะ มาดูคนทำงาน <laughs> มาดูคนทำงานกันนะคะ มาให้กำลังใจเด้อเนี่ย เป็นงานสบายมากเลยนะคะ สบายคนนั่งพูด <laughs>
เวลาเวลาให้ทำงานเนี่ยถือกล้องขึ้นมาถ่ายเลยครับ
ใช่ เนาะเรารู้งาน
งาน
เรารู้งานนะคะ เวลาให้ทำงานเราก็ถือกล้องขึ้นมาถ่าย <laughs> เรารู้งานนะคะ เรารู้ว่างานไหนสบาย <laughs> งานไหนลำบากนะคะ อยู่ให้กำลังใจ นั่งให้กำลังใจจ้า <laughs> เดี๋ยวฝนก็ตกทั้งวันแหละนะคะ พายุเข้า
ตกดินดิน
ถ้าตกอย่างนี้ก็น่าจะวันสองวันถึงจะหยุดเนาะ เพราะว่าตกดินดินไม่ได้ตกมาแบบ หนักๆมาเลยให้หมดไปทีเดียว ก็เลยตัดสินใจ พากันเข็นดินใส่ให้กองอาให้ที่นอนน้องนะคะ ใส่ที่นอนน้อง เพื่อว่าน้องจะได้นอนบ้างนะคะ มาให้กำลังใจคนขุดดินกันนะคะ คนขุดดินนะคะ ไปใส่กองที่นอนน้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่พนิตาสู้ๆจ้าขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะ โอ้ขุดดินใส่หลักน้องค่ะคุณแม่ค่ะ แฉะมากนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะไม่ได้นอนนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะไม่ได้นอนเลยนะคะแม่ค่ะ ดู เดี๋ยวพาไปดูที่หลักน้องนะแม่ค่ะ แต่ว่าแฉะมากนะคะ นี่คือสภาพที่นอนน้องค่ะคุณแม่ นู่นนะคะเพราะควานเข็นไปได้หลายรอบแล้วนะคะ วันนี้ เข็นได้ห้าเที่ยวแล้วนะคะ เอาเอารถเข็นเข็นเอา ตอนนี้ก็เละเทะหมดเลยนะคะ เพราะว่ากองนี้เลยค่ะคุณแม่ กองดินเหนียวตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้ตรงนี้แฉะมากกว่าปกตินะคะแม่ค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็มาให้กำลังใจคนขุดดินนะคะแม่ค่ะ ให้กำลังใจคนคนเข็นดินนะคะ อ่า อ่า เสียดินดินมาถมที่ไม่แน่นเจอฝนละลายไปเยอะค่ะคุณแม่ โอ้ละลายไปเยอะเลยแหละค่ะคุณแม่ค่ะ
ว่า
เสียดายดินเนาะคุณแม่
เอา
เสียดาย
กินแล้วที่
เสียดายอยู่นะคะคุณแม่ค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเราสั่งมาแล้วนะคะ ดินดินเหนียวด้วยเนาะ อันนี้ก็ดินดินทราย ดินทรายก็แพงแพงเลยคุณแม่ค่ะ ที่เราส่งสั่งมานะคะ ให้น้องมุกช่วยเข็น <laughs> น้องมุกไปนอนแล้วคุณแม่ไปนอนกลางวันแล้วนะคะ น้องมุกไปนอนกลางวันแล้วนะนั่นไปนอนอยู่ป่านะคะ สบายใจก็เลยค่ะคุณแม่ <laughs> สบายใจก็เลยนะแม่ค่ะ ดูได้ขี้โคลนตรงนี้แหละเล่นเมื่อคืนนะคะแม่ค่ะ เล่นเมื่อคืนเปื้อนเต็มตัวเลยนะคะ เต็มตัวเลยค่ะ นี่ก็เป็นดินเหนียวเนาะ แฉะหมดเลยนะคะ
เตะเป๊ะอยู่เตะเนี่ย
<laughs> ถ้าถ้าเป็นดินแบบธรรมดาแบบพื้นเขาอย่างนี้จะจะไม่แฉะมากนั้นแม่ค่ะ แต่เพราะกองนั้นกองเดียวเลยค่ะคุณแม่ ก็เลยเป็นสภาพนี้นะคะ ดีจ้าได้นอนกลางวันค่ะ คุณแม่นอนกลางวันเอา กลางคืนก็ยืนไปก่อนนะคะ จนกว่าฝนจะหยุดตก ไปนอนกลางวันก็ น้องก็นอนอยู่นะแม่ค่ะ นอนอยู่ในป่าแบบเงียบๆเนาะ กลางวันเขาก็นอนหลับดีนะคะแม่ค่ะ ไปแอบดูเรื่อยๆนะแม่ค่ะ แอบดูเรื่อยๆก็เลยเห็นว่าน้องนอนนะคะ เราก็ไม่ไปกวน ให้น้องนอนถึงเย็นนั่นแหละค่ะ ถึงได้ได้เอามานะคะ ตอนถึงบ่ายๆเย็นๆนะคะ นี่ก็คือสภาพที่นอนของน้องนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็เราก็อยากให้น้องได้บ้านเร็วๆเนาะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเพราะว่าหาคะแนนยากซะเหลือเกินนะคะ ก็เลยต้องเข็นดินให้น้องอยู่ไปก่อนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องมุกด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ฝากทุกท่านด้วยนะคะ เมตตาให้กับน้องได้นะผลไม้ให้กับน้องช้างจ้า ก็วันนี้ก็เนาะ มาถ่ายให้ดูนะคะที่นอนของน้องนะคะว่าแฉะจริงๆนะแม่ค่ะ ถ้าถึงหน้าฝนจริงๆแล้วคงลำบากกว่านี้นะคะอันนี้แค่ พายุนะคะพายุเข้าเฉยๆนะพ่อแม่ค่ะก็ยังขนาดนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเข้าแบบหน้าฝนเต็มตัวน้องก็คงจะไม่ได้นอนเลยนะคะพ่อแม่ค่ะถ้าถ้าถ้ายังไม่มีบ้านอยู่นะคะก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะฝากเข้ามาเมตตานะคะผลไม้ให้กับน้องช้างนะคะรวมสมทบคะแนนสร้างบ้านนะตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ไว้ตอนนี้ก็หาคะแนนจ่ายค่าเหล็กเขาก่อนนะคะแม่ค่ะหาคะแนนค่าจ่ายค่าเหล็กโครงหลังคานะที่เรานำมา อ่าสร้างบ้านให้กับน้องนะคะตอนนี้ก็ยังขาดคะแนนไปจ่ายเขาอีกเยอะเลยนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะฝากเมตตาน้องด้วยจ้า ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบไลฟ์นะคะเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะว่าจะจบแล้วมีคนเข้ามาดูนะ <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีทั้งสามท่านเลยจ้าสวัสดีนะคะ วันนี้มาถ่ายให้ดูที่หลับที่นอนของน้องมุกนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ สภาพก็แฉะมากๆเลยนะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ เมตตาให้กับน้องนะคะได้ร่วมสมทบคะแนนสร้างบ้านให้กับน้องจ้า เผื่อว่าจะได้บ้านก่อนหน้าฝนนะคะคุณพ่อคุณแม่คะหน้าฝนลำบากแน่นอนนะคะลำบากมากๆเลยนะคะ ขนาดแค่ช่วงนี้ก็สภาพนี้แล้วนะคะแบบว่าแฉะมากเลยนะแม่ค่ะเป็นขี้โคลนหมดเลยนะแถวนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่คะเข้ามาร่วมสมทบคะแนนสร้างบ้านนะคะให้กับน้องมุกนะคะให้ได้มีบ้านอยู่ก่อนหน้าฝนนะคะฝากทุกท่านด้วยจ้า เมตตาให้กับน้องมุกด้วยนะคะน้องช้างตกงานนะคะยังไม่มีบ้านอยู่นะคะฝากทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
จอไปด้วยยาบุไปวัดจอก็หมด ไอ้อ้อยอะไรวะพี่แต่อ้อ